อ๋อ
ส่งตัวเปล่า
มาครับพี่น้อง นี่แหละวิถีแรงงานไทยในอิสราเอลครับ
ตำหอมต้มสิ
กินง่ายๆครับบ่ได้เที่ยวกับของมาครับไปซื้อเนื้อมาก้อยครับนี่ ผักชีหอมครับหอมป้อม ต้นหอมครับ เนื้อครับ
ไอ้ฟอส
กินง่ายๆครับโอ้ก้อนเนื้อครับ
โอ้
147เช็คครับ150อ๋อ 1,500 บาทบ้านเฮาครับ
<laughs>
ครับ นะครับวิถีแรงงานไทย จักเฮ็ดหยังกิน สารเนี้ยเตรียมมาพร้อมคนนี้นี่ ว่า
อืม
เกี่ยว
ก้อยเนื้อตอนเที่ยง
ไม่ได้ไปส่งอาหรับล่ะเองน้อยบ่ แนวกินมันอยู่นี่ได้อาหรับนั่นน่ะพิตะเนี่ย
มันกินหรอกมันหอดได้หอดเวลาของมัน
อาหรับมันบ่กินข้าวเด้
กินพิตะ
มันกินพิตะ ขัดเอาแต่เนื้อครับ ก้อยเป็นชิ้นเลยบ่ ว่า ชัยภูมิลาบก้อยครับ แล้ว เบิ่งออกได้ทางบ้านกันเลย
นี่ต้องกินแบบนี้
<laughs> สี่เหลี่ยมเนี่ย ว่าเนี่ยบอกอยู่ บ่ธรรมดาเด้พี่ ที่โคงเขาขวากับหอมาน้ำเด้อ
ยังพร้อมด้วยเลย
ห้อยวางแผนไว้ได้อยู่ห้องพุ่นเนาะ
เนี่ยสวยหรือคนน่ะ ล้างมือเรามาเช็ดนี่ละ เผาซื้อตัวนี้
ทีมงานกำลังย่างมาครับมีบ่ เห็นเนาะลูกน้องเป็นคนไทยให้เขาทากูบ่เนาะ คุณนะครับบรรยากาศ
ยอดแสงมันน่ะยอดแสงมันน่ะ
ล้อมๆ
ยอดแสงมันน่ะ
ย้อนแสงดี
ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆแล้วโอ้ถ่ายวิดีโอกูละงึดมึงอีดีบักนี้
บ่เด้อโอ้บรรยากาศบ่ โอ้ก็ไทยบอก
ถ่ายบรรยากาศรอบๆถ่ายอันเฮ็ดการกินอยู่การกินเนาะ
กูจะกินข้าวแล้วเนี่ยเขาซอยเนี่ยอยู่นี่ไหม
กินยังไงจะกินเรา
อันนั้นนายอำเภอครับนั่นน่ะ
อะไรล่ะ
ไปกินอิ่มแล้วก็กลับน้ำแขก
นั่นน่ะเจ้าปากเลย
นายอำเภอ
อิ่มบ่
นายอำเภอนครพนม
ยืนไม่ขายรถลง
โอ้ยว่าละมืดๆว่ะลืมถอดแว่นมึงเอ้ย้
โอ
โอ้ตาย เป็นกระเป๋า ก็เป็นหนักๆเป็น
หนึ่งวันน่ะ
เฮ้ย มืออื่นนี่เป็นแม่ง2 วันแล้วล่ะ
ตบแซมเนี่ยน่ะ เป็นวะ
มึงจะขวางหัวใจค่ายาเบิดเลยก็สิมาหาผู้นั้นผู้นี้ เอาอย่าสูบ
<laughs> มีได้ในกระเป๋านะยาสูบ ขายทุกอย่างครับรีวิวด้วยเป๋า ขายอย่างนี้เขาเปิดกระเป๋าด้วยเปิดแต่ถังด้วยนะรีวิวในถังด้วย
อันนี้พ่อค้า
พอค่าพร้อมเนี่ย
มาขายM150สปอนเซอร์ เอ็กเซน
บรรยากาศ
นมหมดแล้ว
กาแฟได้อีก
กาแฟ อีก
เปิดทีมนั้นกำลังมาคุณนะ บรรยากาศ
ทีมงานกำลังมาครับผมย่างอยู่ไกลผม อันนี้เรา บ่เต็มปานใดดอกนี่ไปก้มหน้าเบิ่งโทรศัพท์อยู่นี่
ลูกน้องซัวคักไปถ่ายวิดีโอให้กับภาคไปทั่วทีบเอ้า
ตัวครับที่ดี ว่าเอิ้นบักข้าก็มัวแล้วแม่
ไม่ออกช้างก็มองไง ว่าฉัน
เนี่ย real time ถ่ายแบบ real time เลยครับไม่ต้องตัดต่ออย่างครับนี่แหละครับ วิธี แรงงาน อิสราเอลเลยครับอิสราเอลปลาสตรอเบอรี่ครับ แซ่บก็แซ่บก็ต้องกินครับ ลืมเอาอย่างนึงมาลืมเอาดีมา
นั่น
ก้อยสมไปเลย
ไปสมบ่
เออก็ต้องใส่ดี บักนาว พี่น้องปลูกไว้ให้ก็มีเนี่ย หนูครับพี่น้องปลูกนาวไปให้ครับโอ้ดีไรพี่น้องเอ้ย ซื้อได้ผักนี่ละไปซื้อของเขา
พี่น้องปลูก
ข้าเจ้า พี่น้องปลูกไว้ก็มีอยู่บ่อยากไปเอาของเพื่อน
งั้นพี่น้องว่าเห็นในกลับบ้านดิ
พี่น้องมาเห็นก็ได้กลับบ้านนั่นแหละ พอดีรถเขาจะคันเนี่ยเก็บขยะแบ่งกันไปเล่นไปท่านว่าเก็บขยะเท่าแกบอกมันบอกเมื่อเช้านี้บอกให้ซี่คันเท่าแกว่า
อยู่ข้างหมกซันวันนี้ก็ได้แล้วสองป้ามเลย
ตอนนั้นอาหรับมาเฮ็ดวะเขาเฮ็ดอันนี้เนี่ยมันบอกให้เขาเก็บขยะเนี่ยไล่เก็บขยะ
เห็นแล้วมันบอกพักรถมา
มีจะนั่งกินน้ำล้างมือเนี่ยฟังนะ นี่ นี่ไหมอยู่ในอันมองข้างของขายของเขาเนี่ย มาแล้วครับรถมาแล้วครับรถทีมงานมันก็ยางท้ายไปเรื่อยๆบรรยากาศนะ
มาแล้วเนี่ย
อุ้ยเมียดถึงช่วย
มาแล้วครับผมนะ เอาขี่มายัง
เร็วเร็วเร็ว
ขี่มายังนี่
จังเงี้ยงเงี้ยงผ่านกันมานี่แม่
มันนี่กินเขาอยู่นี่ไหม
ตำก็บ่เป็นหยังจังขนของมานี่จังบ่ได้เนาะ
เพิ่นกินเขาอยู่นี่
กินเรื่องนี้ไง
ยังนี่ยังสูงไม่ตายนี่
ท่านตายมันขึ้นบ่ได้มันก็บ่ต้องขึ้นหาไม้มาตีบันไดขึ้นเอา
โอ้ย เพียเนี้ยปัวไต่เพีย
สัมภาษณ์บรรยากาศว่าเป็นยังไงในเหตุการณ์ยังไงกันเหรอ
เบิ่งครับโอ้ช่วยลีผัว น่ะเฮ็ดดังมูนั่นน่ะก็แก๊กแก๊กแป้ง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 อยู่น่ะ ว่า หันหลังนี่ยังจังเลยครับเนี่ยน่ะน่ะน่ะ ป๊อกชาเลยดิ
40 บาท
เอาพอละเนาะ
อ๋อนี่ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเลยครับ แล้วก็กดติดตามให้เนี่ย ว่าที่ไทยคลิปยังไม่เห็นเบิ่งอีกครับมื้อหลังครับ ขอบคุณครับ